สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องงานเรา V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จัดทำขึ้นเป็นแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนใดๆการลงทุนความเสี่ยงนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 161 นะข่าวคริปโต 2025 อยู่กับคืนนี้กับ Binance นะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะที่ราคา Bitcoin นะ ผันผวนนะในตลาดคริปโตวันนี้ก็มีการผันผวนนะก็ ในหนึ่งวันในผันผวนมากๆเลยวันนี้นะก็นะคนก็ทำมีมล้อกันนะ ก็วันนี้ก็ลง Bitcoin ลงมาต่ำที่นะ 111,684 นะ แล้วก็เมื่อไม่ถึงชั่วโมงนี้นะ ก็มีการ ประกาศนะ ประกาศทำให้ราคา Bitcoin ก็ดีดจริงๆ ดีดทะลุ 116,000นะผันผวนมาก โอ้โห แต่ว่าใครเล่นไม่ถูกทางสายฟิวเจอร์น่าจะแตกกระจายนะวันนี้นะ ก็มีการประกาศนะด่วนพาเวลเปิดทางสู่การปรับดอกเบี้ยแต่ยัง ไม่ให้คำมั่นชัดเจนนะ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เงินในตลาดคริปโตเนี่ยไหลออกทะลุทะลุทะลวงคนเทขายแบบกระจุยกระจายนะ หลายคนคาดว่ามันจะ หลุด 110,000ด้วยซ้ำนะ อาจจะไปอยู่แถวๆ 105,000อะไรทำนองนี้นะ แต่ก็ไม่รู้เจ้าจะสับขาหลอกอีกหรือเปล่าอ่ะไปดูตลาดกันนะคืนนี้นะอ่ะราคาล่าสุดเนี่ยโอ้โหเขียวปี๊ดๆเลยนะ วันนี้ก็ราคาล่าสุด 116,076 นะ ไปดู hot coin Binance นะ BNB เนี่ยโอ้873บวก 2.8% BTC 116,085 นะบวก 2.5% Ethereum นะ ก็ปรับขึ้นมาได้นะวันนี้นะ นี่นะโห เกือบหลุด 4,000 เหมือนกันนะวันนี้ก็ลงไป 4,200 นะ นี่ก็ 4,600 นะ เกือบ 4,700 นะ Solana เนี่ยก็โอ้โหเห็นหลุดไปวันนี้นะ หลุดไป 177นะขึ้นไป 192 ปี๊ดมากนะวันนี้นะ XRP นะ หลุด 3 ดอลลาร์ PEPE Dogecoin นะ Cardano นะ Cardano โอ้โห ก็ร่วงไปพอสมควรแล้วนะ ร่วงไป 0.82 นะ พุ่งไป 9 โอ้โห ซูยไปกินยาพลังอะไรพลังช้างลิงเลิงนี่ก็ โอ้โห ทะลุทะลวงนี่ที่สำคัญนี่ต้องเป็น โอ้โห หลายวันเก่งมากเลยนะตัวนี้นะ BIO นะ เก่งมาหลายวันแล้วผมนะ ช่วงนี้ก็จริงๆขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะตัวนี้ก็จริงๆขึ้นมาจากแถวๆนี้นะ มันประมาณ 0.6 นะจากนี้นะ 0.06 นะก็ปุ๊บบวกขึ้นมาแล้วก็พักประมาณ 1.2 0.12 ไป 0.1517 แล้วก็ร่วง ช่วงนี้อยู่หลายวันแล้วนะ โอ้โหวันนี้ก็ทะลุ 2 นะ น่าจะแรงน่าจะแรงตัวนี้นะTOK นะตัวนี้ไม่คุ้นนะ แต่ก็แรงทุกตัววันนี้ BB ENA โอ้ ENA นี่เกือบผมแพ้ตะ พอแตกที่ BitMEX เพราะไอ้นี่สองรอบแล้วนะไอ้ ENA เนี่ยนะ ตอนแรกมาทรงดีๆนะ แล้วก็ร่วงปุ๊บร่วงปุ๊บนะ นี่กลับมายืน 0.72 นะ LO LDO นะเล็กตัวหนึ่งEthereum Fi EPC นะ หลายตัววันนี้ก็ร้อนแรงอ่ะแต่มาดูตัวแดง มันก็ต้องมีตัวติดแดงนะ ติดแดงนี่ก็หลังจากที่บวกตัวนี้ก็บวกมาทะลุ 100% เหมือนกันนะ แล้วก็กลับมาปรับลงนิดหน่อยนะตัวนี้นะ API 3นี่เป็นเหรียญลูกรักของ OKX นะ เห็นเทรดชอบเทรดตัวนี้กันนะASR แล้ว GAS นะเป็นเหรียญแก๊ส Neo นะ แล้วตัวนี้ก็เหมือนจะพุ่งอยู่นะตัวนี้แต่ก็ไม่พุ่งนะ เหรียญเก่าแก่ QTUM ในสมัยก่อน โอ้ พุ่งจาก 2 ดอลลาร์ไป 200ในสมัย 2018 ตัวนี้นะ ถึงกับช็อกเลยตัวนี้นะ ขึ้นไปประมาณเยอะมากนะตัวนี้นะ สมัยก่อน ไม่ใช่หรือเปล่าอ่ะ ขึ้นไปประมาณ 40-50 จาก 0.7 นะตัวนี้นะ อ่ะประมาณนี้วันนี้ก็ร้อนแรงจริงๆ แต่ก็ต้องดูว่าจะสับขาหลอกอีกไหมนะเจ้ามือนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามมารับชมใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะ Binance ไม่เทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลกและอื่นๆ คลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนใดๆการลงทุนความเสี่ยงเจอกันใหม่EP หน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย